How coaching impact result ภาษาไทยแปลว่า
วิธีการโค้ชส่งผลกระทบต่อผลลัพธ์เป็นอย่างไร
นะครับเข้าใจไหมการโค้ชเนี่ย เกิดผลลัพธ์ How belief are changed or enhanced แปลว่าอะไร ถ้ามีการโค้ช การเปลี่ยนแปลงใน ด้านความเชื่อ การพัฒนาการปรับปรุงให้มากขึ้นดีขึ้นเนี่ย ได้ 61% ด้าน job satisfaction
ความพึงพอใจในการทำงาน
ถ้ามีการโค้ช จะทำให้ ความพึงพอใจในการทำงานเนี่ยขึ้น 61% แปลว่ามีการโค้ชหรือไม่มีการโค้ชดีกว่ากัน มีการโค้ชดีนะ ข้อที่ 2 48% 48%
48% ความแข็งแกร่งขององค์กร
ใช่ทำให้องค์กรแข็งแกร่งขึ้น 48% สองด้านนะคนที่เป็น coachee คนที่เป็นโค้ชก็คือถือได้ว่า1ทีมนะก็คือ2คนเกี่ยวข้องกันนะ คุณถูกโค้ชหรือคุณเป็นคนโค้ชมันก็คือ organization แข็งแรง ถ้าคุณไม่โค้ชทีมงาน หายไป 48% ถ้า upline คุณไม่โค้ชคุณหายไป 48% up down แล้ว มีผลกระทบ 3
44% ความมุ่งมั่นขององค์กร
ขึ้น 44% ความมุ่งมั่นต่อองค์กรเพราะการโค้ชเนี่ยดูดิเปอร์เซ็นต์สูงทั้งนั้นน่ะ ล่าสุดที่ตัวเองเล่นบท coachee แปลว่าอะไร นั่งฟังโค้ช feedback เนี่ยล่าสุดวันไหนคะ เมื่อเช้าที่เหลือคือปีที่แล้ว นี่มันพฤษภาคมแล้วนะ <laughs> ผ่านไป4เดือนแล้วเนาะยังไม่มีใครนั่ง เล่าแบ่งปันแชร์มุมมองเนี่ยนะมันก็เท่ากับเราขาดนี้ขาดนู้นเยอะเลยมันก็มีสิทธิ์ส่งผลกระทบกับแค่สปอนเซอร์กับการแนะนำ market เพราะใจ ไม่มีพลังเต็มร้อยไงเพราะทั้งหมดเนี่ยใจทั้งนั้นเลยใจทั้งนั้นเลยเพราะการ coaching นี่สำคัญ ภาษาไทยกันนี้
พฤติกรรมมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงเป็นอย่างไร
ก็คือการโค้ช มีผลกระทบเชิงบวก กับ พฤติกรรมแปลว่าพฤติกรรมดีกว่าเก่ากี่เปอร์เซ็นต์พฤติกรรมดีกว่าเก่านะครับจากมีการโค้ช
67% ปรับปรุงการทำงานเป็นทีม
อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะขึ้น 67% ไม่ใช่67คนในร้อยไม่ใช่การขึ้นเปอร์เซ็นต์ของมันก็คือการทำงานเป็นทีมเนี่ยดีกว่าเก่า60กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่มาที่ไปคือเขาทำการวิจัยที่ Manchester Inc. Study including 100 Executive จากหนังสือพิมพ์ Business Wire 2001 คือ 18 ปีที่แล้ว อันนี้ 2019 18 ปีที่แล้วทำการวิจัยมา โอเค และ
52% ลดความขัดแย้ง
ใช่ ความขัดแย้งในที่ทำงานลดไปครึ่งหนึ่ง ทั้งหมดนี่เป็น fact จากการทำวิจัย พี่เจอรี่เคยพูดประจำว่าทุกอย่างมันวัดได้ใช่ไหม มันต้องวัดทุกอย่าง บางครั้งคือเรื่องอารมณ์ก็ต้องเอามาวัด เรื่องใจก็ต้องเอามาวัด วัดได้ก็จะพัฒนาได้ วัดใจวัดได้ก็โตได้ ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะไม่ต้องวัด ไม่ต้องวัด แล้วก็จะโตยังไงต่อกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีเปอร์เซ็นต์ให้ ตอนนี้คุณร่วมมากับทีมงานของคุณน่ะดีระดับไหน 1คือไม่ดี 5 คือกลางๆ 10 คือดีมากคุณอยู่ระดับไหนล่ะ ทีมเวิร์คของคุณต้องวัดไง อันนี้คือทำไมการโค้ชสำคัญสำคัญในโลกปัจจุบันนะครับสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ใจเป็นโค้ชที่ดีคนหนึ่งคน ผมบอกคุณได้เลย คุณสามารถเพิ่มความสุขให้แก่ตัวเองก่อน ถ้าคุณเปิดใจเล่นบทเป็นโค้ชนะครับ คนแรกที่มีความสุขคือตัวเองนี่แหละ คนแรกเลยแหละ เพราะว่าการปลดปล่อยศักยภาพตัวเองออกมาเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย มันเป็นความโชคดีก็ได้นะครับ ที่คุณมีโอกาสโค้ชคนหนึ่งคนนะครับ คุณกำลังทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยสำเร็จนี่คือทำบุญแล้วไง เก่งขึ้นก็ทำบุญแล้วนี่ กล้าขึ้นเป็นมากขึ้นก็คือทำบุญแล้วนี่ ทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ ใช้ใจก็ได้
วิธีการโค้ชส่งผลกระทบต่อผลลัพธ์เป็นอย่างไร
โอเค การโค้ชจะทำให้สายสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างไร การโคชชิ่งจะทำให้สายสัมพันธ์ดีกว่าเก่าอย่างไร ดีขึ้นกว่าเก่า 77%
ความสัมพันธ์ในการทำงานกับรายงานโดยตรง
ตรงนี้เขาเรียกว่ารายงานโดยตรงแปลว่านายติดตัวในองค์กรใหญ่ ในองค์กรใหญ่ก็จะมี Manager Supervisor อะไรประมาณนี้Manager กับสมมติ Vice President อย่างนี้เขาเรียกว่า Direct Report เพราะฉะนั้นการโค้ชจะทำให้คนที่เราร่วมมือติดตัว อย่างเช่นถ้าเป็นองค์กรใหญ่ก็คือนายข้างบนนี่แหละ ติดตัวนี่แหละ หรือว่าลูกน้องติดตัวนี่แหละ ที่นี่ก็เรียกว่า upline downline ใช่หรือใช่ โอเคไหมมันจะดีสายสัมพันธ์จะดีกว่าเก่า 77% ใช่ไหมว่าการ coaching จะทำให้คุณกับทีมงานที่เป็นคนที่คุณโค้ชหรือว่าคนที่โค้ชคุณสายสัมพันธ์มันจะดีกว่าเก่า 77% Working relationship with supervisor ขึ้น 71% ภาษาไทย
การทำงานกับผู้บังคับบัญชา
supervisor working relationship with peer ก็เรียกว่าระดับเดียวกัน peer
63% ความสัมพันธ์ในการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน
นะครับเห็นไหมการโค้ชนี่สำคัญ ปลดล็อกให้เราเข้าใจเรื่องคน เรื่องหน้าที่การงานเรื่องบทบาทใช่ไหมทำยังไงให้มันดีกว่าเก่าอะไรเงี้ย coaching สำคัญเพราะคนหนึ่งคนนี่เราไม่สามารถ360องศาอ่านตัวเองออก ใช่ไหมโอเค
37% การทำงานกับลูกค้า
ก็ดีกว่าเห็นไหม และก็การโค้ชเนี่ยจะทำให้ผลลัพธ์ มีการเปลี่ยนแปลงหรือดีกว่าเก่าอย่างไร กี่เปอร์เซ็นต์ productivity ขึ้น
53% ผลผลิต
50% 53% คุณภาพ
48% คุณภาพ
เห็นไหมเกือบ 50-50 ทั้งคู่เลยแหละเอาแบบง่ายๆนะ 50-50 ทั้งคู่เลยเพราะการโค้ชจะทำให้การขยายธุรกิจ 50% ดีกว่าเก่า คุณภาพในการทำงานก็ 50% ดีกว่าเก่าให้จำง่ายแล้วกัน บนตารางของคุณที่จะ ถูกเขาเรียกถูกรับโค้ชและให้เวลาโค้ชทีมงานเนี่ยมีเยอะแยะ เป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดไหมตอน ต้นเดือนปุ๊บคุณต้องมีตารางการโค้ชหรือว่าการหาโค้ชตัวเองมาให้ feedback ตารางนี้มียังและอย่าลืมนะทำตาราง โค้ชเขาหรือว่าให้เขามาโค้ชเราเนี่ยต้องมีตารางนี้สำคัญมากๆเพราะผลลัพธ์มันดีมาก